จากนั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินออกมาจากนอกประตู แล้วเขาก็ได้ถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น แม่นางเหมียวก็ได้ตะโกนบอกกับเขาว่าท่านลุงข้าอยู่นี่เสี่ยวอวีอยู่ตรงนี้ ชายคนนี้เขาก็ได้ตกใจแล้วพูดว่าเสี่ยวอวีอย่างนั้นเหรอทำไมเจ้าถึงได้สกปรกแบบนี้ นั่นถึงทำให้ข้าจำเจ้าไม่ได้เลย จากนั้นเสี่ยวอวีก็ได้เข้ามาหาแล้วพูดว่าท่านรองผู้นำสำนักเซิงตันของเราเป็นหนึ่งในสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปเทียนหยุนแห่งนี้ทำไมถึงได้ปล่อยให้คนพวกนี้เข้ามาอย่างสำนักได้ จากนั้นก็ได้มีคนเดินมาพร้อมกับเสียงหัวเราะอย่างดัง พระเอกที่ได้เห็นก็ถึงกับตะลึง และคนที่ได้เดินออกมานั้นก็คือปู่ของแม่นางเหมียวนั่นเอง แล้วเขาก็ได้พูดว่าผู้เยี่ยมเยียนทุกท่านเสี่ยวอวีสิ่งที่อาจารย์มู่หยุนได้พูดไปนั้นก็เปรียบเสมือนกับเสี่ยวอวีหลานสาวของข้าได้พูดไป เมื่อกี้ถ้าเจ้าเริ่มทำการโจมตีอาจจะทำให้ข้ามีปัญหากับอาจารย์มู่หยุนก็เป็นได้ แม่นางเหมียวที่ได้เห็นปู่ของนางก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก แล้วนางก็ได้วิ่งเข้าไปหาท่านปู่แล้วพูดว่าท่านปู่ทำไมท่านเพิ่งออกมา ท่านรู้หรือไม่ว่าหลานรักของท่านคนนี้เกือบจะถูกไล่ออกจากบ้านของตัวเอง เสี่ยวอวีก็ได้คำนับให้กับปู่ของแม่นางเหมียว แล้วปู่ของนางก็ได้พูดกับเขาว่าเสี่ยวอวีข้าไม่คิดเลยว่าศิษย์ที่มาในวันนี้จะเป็นเจ้า แล้วดูเหมือนว่าพลังของเจ้านั้นกำลังจะเข้าสู่ขั้นที่เจ็ดแล้วอย่างนั้นเหรอ แล้วปู่กับเสี่ยวหยางพี่ชายของเจ้าเป็นยังไงบ้างล่ะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานข้าว่าการฝึกฝนของพวกเขานั้นน่าจะแข็งแกร่งขึ้นมามากนะ เสี่ยวอวีที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่า พี่ชายของข้านั้นได้ฝึกฝนเข้าสู่ระดับต้นกำเนิดเมื่อปีที่แล้ว ส่วนท่านปู่ของข้านั้นเขาก็ยังแข็งแรงดี ปู่ของแม่นางเหมียวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้หัวเราะแล้วพูดว่าเสี่ยวหมิงอวี ถึงแม้ว่าเขานั้นจะแก่มากแล้ว แต่ก็ยังเป็นคนที่แข็งแรงอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ งั้นเอาเป็นว่าพวกเราค่อยมาคุยกันทีหลังก็แล้วกัน จากนั้นปู่ของแม่นางเหมียวก็ได้บอกให้นางนั้นพาพระเอกเข้าไปข้างใน แล้วเขาก็ได้หันมาขอโทษพระเอกกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับต้องคำนับให้กับเขาแล้วบอกไปว่าไม่เป็นไร จากนั้นพวกเสี่ยวอวีก็ได้เดินทางเข้าไปข้างใน ในระหว่างที่เขาได้เดินผ่านพระเอกอยู่นั้น เสี่ยวอวีก็ได้จ้องหน้าพระเอกอย่างกับจะหาเรื่อง จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่พระเอกและแม่นางเหมียวทั้งสองที่กำลังเดินอยู่นั้น แม่นางเหมียวก็ได้ถามกับเขาว่า อาจารย์มูหยุนนี่ท่านเขาไปล่าสัตว์อสูรเป็นเวลาสามวัน เพื่อที่จะใช้มันเป็นวัตถุดิบในการปรุงยาอย่างนั้นเหรอ พระเอกก็ได้พูดว่ามันช่างน่าเสียดายที่ข้านั้นหาสมุนไพรและสัตว์อสูรระดับสามไม่เจอ ถ้าข้าได้พวกมันมาเป็นส่วนผสมแล้วเราก็จะสามารถสร้างยาที่มีประสิทธิภาพในการฝึกฝนได้มากขึ้น แม่นางเหมียวก็ได้พูดว่างั้นอาจารย์มู่หยุนต้องการซื้อวัตถุดิบเพิ่มอย่างนั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวข้าจะพาท่านไปที่ห้องกันยา ถ้าท่านต้องการวัตถุดิบชิ้นอื่นก็ให้บอกข้าได้เลย พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่างั้นข้าต้องการยาหยีไม้ตัน แม่นางเหมียวก็ได้พูดว่ายาระดับสองยาหยีไม้ตันอย่างนั้นเหรอ แต่ผลไม้หูหลิงหญ้าเทียนชาน และเม็ดยาปีศาจระดับสามมันไม่ใช่ส่วนผสมที่จะทำให้ยานั้นสมบูรณ์ได้ จากนั้นแม่นางเหมียวก็ได้พาพระเอกไปที่ห้องกันยา เมื่อพระเอกได้เดินเข้ามาก็เจอกับหม้อต้มยาและส่วนผสมจำนวนมากแล้วแม่นางเหมียวก็ได้บอกกับพระเอกว่าหอเชิงตันของเรานั้นไม่เพียงแต่จะขายยาปีศาจเท่านั้นแต่ที่นี่ก็ยังขายยาหญ้าจิตวิญญาณด้วยเช่นกันพระเอกก็ได้พูดว่าที่นี่ช่างเป็นห้องปรุงยาที่น่าสนใจดีนะแม่นางเหมียวก็ได้พูดว่าอาจารย์มู่จะให้ข้าดูวิธีการปรุงยาได้หรือเปล่าพระเอกก็ได้บอกกับนางว่าแน่นอนว่าเจ้าสามารถดูข้าปรุงยาได้เพราะว่าเจ้านั้นเป็นนักเรียนของข้านั่นเป็นการดีมากที่จะทำให้เจ้านั้นมีความรู้จากนั้นพระเอกก็ได้หยิบยาเม็ดฉุยกูออกมาและมอบมันให้กับแม่นางเหมียวเพื่อใช้ในการฝึกฝนทำให้นางนั้นสามารถบรรลุไปถึงระดับสามได้แม่นางเหมียวก็ได้หยิบยามาไว้ที่มือแล้วพูดว่ายาฉุยกูเม็ดนี้จะทำให้ข้านั้นสามารถเลื่อนระดับได้จริงอย่างนั้นเหรอเพราะว่าข้านั้นติดอยู่ในขอบเขตอีจินระดับสามมานานแล้วไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ตามก็ไม่สามารถเลื่อนระดับไปได้ถึงข้าจะพยายามมามากขนาดไหนก็ตามแล้วยาเม็ดนี้จะทำให้ข้านั้นเลื่อนระดับได้จริงๆอย่างนั้นเหรอพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับนางว่าไม่ใช่ว่าเจ้านั้นไม่มีพรสวรรค์ในการฝึกฝนแต่เป็นเพราะร่างกายของเจ้านั้นมันมีเลือดที่สกปรกอยู่นั่นจึงทำให้เจ้าไม่สามารถฝึกฝนผ่านระดับไปได้แม่นางเหมียวที่ได้ยินอย่างนั้นนางก็ได้รีบกินยาเข้าไปเพื่อหวังว่านางนั้นจะสามารถผ่านอุปสรรคของนางไปได้จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่โลกแห่งจิตใจของนางซึ่งนางนั้นที่กำลังฝึกฝนอย่างเอาเป็นเอาตายจู่ๆนางก็ได้ระเบิดพลังออกมาอย่างรุนแรงจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงซึ่งแม่นางเหมียวก็ได้สำลักออกมาพร้อมกับอาการแน่นหน้าอกอยู่พักหนึ่งจากนั้นแม่นางเหมียวก็ได้รวบรวมพลังไว้ที่มือและพูดว่ายาชุยกูเม็ดนี้ข้าไม่คิดเลยว่ามันจะมีประโยชน์กับข้ามากขนาดนี้นี่แค่เม็ดเดียวก็เกือบทำให้ข้านั้นเลื่อนระดับไปได้จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่พระเอกซึ่งเขานั้นกำลังทำการปรุงยาซึ่งเขาก็ได้ใส่ส่วนผสมต่างๆเพื่อใช้ในการกลั่นยาแม่นางเหมียวที่ได้เห็นพระเอกกำลังปรุงยานางก็ได้พูดว่านอกจากอาจารย์จะควบคุมไฟได้ชำนาญแล้วเขาก็ยังใช้วัตถุดิบในการกลั่นได้อย่างชำนาญซึ่งนั่นจะทำให้ยาที่กลั่นออกมานั้นมีประสิทธิภาพมากและวัตถุดิบอีกสองอย่างที่ข้าหามาให้กับเขานั้นอาจจะทำให้การกลั่นยาในครั้งนี้ยากขึ้นไปอีกพระเอกก็ได้บอกกับแม่นางเหมียวว่าสิ่งที่เจ้าพูดมานั้นมันอาจจะเป็นเรื่องจริงจากนั้นแม่นางเหมียวก็ได้พูดว่าข้านั้นไม่เคยเห็นใครที่สามารถกลั่นยาจากวัตถุดิบพวกนี้ได้สำเร็จเลยแล้วอาจารย์มู่จะสามารถทำสำเร็จได้จริงๆอย่างนั้นเหรอจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่กลุ่มของเสี่ยวอวีลุงของแม่นางเหมียวก็ได้พาพวกเขามายังห้องแห่งหนึ่งซึ่งนั่นก็คือห้องกันยาของตระกูลเฉิงตันนั่นเองแล้วลุงของแม่นางเหมียวก็ได้บอกกับพวกเขาว่าห้องกันยาห้องนี้เป็นห้องที่ดีที่สุดของที่นี่แล้วเพราะว่าห้องนี้จะไม่เปิดให้บุคคลธรรมดาเข้ามาใช้ได้ขนาดคนในสำนักก็ยังต้องมาขออนุญาตก่อนถึงจะเข้าได้เสี่ยวอวีก็ได้เดินเข้าไปดูเขาก็ได้เห็นกับอะไรบางอย่างแล้วได้ถามลุงของแม่นางเหมียวว่านั่นคือใครกันที่กำลังกันยาอยู่ในห้องนี้ลุงของแม่นางเหมียวก็ได้เดินเข้ามาดูและได้พูดว่านั่นมันหลานสาวของข้าเองซึ่งนางนั้นเป็นนักปรุงยาขั้นหนึ่งอยู่เลยและนางชอบมาที่นี่เพื่อฝึกการปรุงยา เสี่ยวอวีที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่านั่นมันจะจริงอย่างที่ท่านว่าอย่างนั้นเหรอจากที่ข้าเห็นแล้วนั่นมันไม่ใช่หลานสาวของท่านเลยที่กำลังกันยาอยู่ทั้งสามก็ได้แง้มประตูดูก็ได้เห็นกับพระเอกที่กำลังกันยาอยู่เสี่ยวอวีก็ได้พูดว่านี่นะเหรอที่ท่านว่าคนนอกนั้นไม่สามารถเข้ามาใช้ห้องนี้ได้และนั่นอาจจะทำให้หม้อกันยาเกิดความเสียหายและทำให้ตระกูลเชิงตันนั้นมีปัญหาได้ทั้งสามที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้เปิดประตูเข้ามาเสียงอย่างดังแม่นางเหมียวที่ได้เห็นพวกเขาเดินเข้ามานางก็ได้รีบวิ่งเข้าไปหาพวกเขาและได้ทำการห้ามพวกเสี่ยวหวีนั้นเข้ามารบกวนส่วนพระเอกนั้นก็ได้ทำการกันยาโดยที่ไม่รู้ว่าข้างหลังนั้นเกิดอะไรขึ้นจากนั้นแม่นางเหมียวก็ได้พูดว่าท่านลุงอาจารย์มู่กำลังทำการกันยาอยู่ท่านน่าจะรู้นะว่าคนที่เขากำลังกันยาอยู่จะไม่ชอบให้ใครมารบกวนในเวลาที่เขากำลังกันยาอยู่ลูกน้องของเสี่ยวอวีก็ได้เดินมาพูดว่าคนอย่างเขาเนี่ยนะกำลังทำการกันยาอยู่อย่ามาพูดให้ข้าขำไปเลยแม่นางเหมียวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าท่านกล้าพูดดูถูกอาจารย์มู่แบบนี้ได้ยังไงกันซึ่งเขานั้นกำลังกันยาที่มีคุณภาพสูงอยู่ทั้งสามที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้สังเกตดูว่าพระเอกนั้นกำลังทำยาอะไรลุงของแม่นางเหมียวก็ได้พูดว่ายาแช่แข็งชีพจรนั้นมันควรจะใช้วัตถุดิบอื่นไม่ใช่เหรอซึ่งนั่นอาจจะทำให้ยานี้นั้นเสร็จสมบูรณ์ได้โดยที่ไม่มีข้อบกพร่องอะไรข้าว่าอาจารย์มู่น่าจะหลอกเจ้าแล้วละลูกน้องของเสี่ยวอวีก็ได้พูดว่าข้าว่าอาจารย์มู่คนนี้นั้นอาจจะกำลังเล่นสนุกอยู่ก็ได้งั้นมาดูกันสิว่าถ้าข้าเข้าไปขัดขวางการปรุงยาของเขาเขาจะรู้สึกเป็นยังไงชายคนนี้ก็ได้รวบรวมพลังไว้ที่มือแล้วก็ได้กระโดดเข้าไปหาพระเอกแม่นางเหมียวที่เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจและได้บอกให้พระเอกนั้นรีบระวังตัวชายคนนี้ก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกจากทางด้านหลังแต่พระเอกก็ได้สังเกตเห็นและเขาก็ได้หายตัวไปอย่างรวดเร็วชายคนนี้ที่พุ่งเข้ามาโจมตีก็ถึงกับตกใจว่าทำไมพระเอกนั้นถึงหายตัวไปได้จากนั้นพระเอกก็ได้โผล่ออกมาจากด้านข้างของเขาและได้จับมือของชายคนนี้เอาไว้แล้วพระเอกก็ได้บอกกับเขาว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่าคนที่กำลังกันยาอยู่นั้นไม่ชอบให้คนอื่นเข้ามารบกวนพระเอกก็ได้กำหมัดและต่อยเข้าไปหนึ่งทีจนทำให้เขากระเด็นลอยไปไกลหลายสิบเมตรและได้ลงมานอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถทั้งสามที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจจนทำให้ลุงของแม่นางเหมียวเข้าไปดูอาการและได้รู้ว่ากระดูกของเขาหักและได้รับบาดเจ็บสาหัสจากภายในซึ่งทำให้เขานั้นไม่สามารถฝึกฝนการต่อสู้ได้อีกเลยเสี่ยวอวีที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้หันไปพูดกับพระเอกว่ามู่หยุนแม้ว่าเขานั้นจะทำผิดต่อเจ้าแต่เจ้าก็ไม่น่ามาทำลายเส้นลมปราณของเขาเลยพระเอกก็ได้เดินลงมาพร้อมกับพูดว่าถ้าข้าไม่ทำลายเส้นลมปราณของเขาแล้วกลายเป็นคนที่รับการโจมตีนั่นข้าก็อาจจะกลายเป็นคนที่สูญเสียทุกอย่างแทนเขาก็ได้เสี่ยวอวีที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าแกคิดว่าแกเป็นใครกันถึงได้กล้ามาเปรียบเทียบกับพวกข้าเสี่ยวอวีก็ได้กำหมัดและวิ่งเข้าไปต่อยพระเอกแต่ปู่ของแม่นางเหมียวก็ได้เข้ามาจับแขนของเขาเอาไว้แล้วได้พูดว่าเสี่ยวอวีเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่เขาที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าปรมาจารย์เหมียวทำไมท่านถึงได้เข้ามาปกป้องไอ้ขยะแบบนี้ด้วยตอนเขาอายุสิบเก้าฐานการบ่มเพาะพลังของเขานั้นยังอยู่ห่างไกลจากข้ามากแล้วยังคิดที่จะมากันยาอยู่ที่นี่อีกอย่างนั้นเหรอนางเหมียวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้เดินเข้ามาบอกกับเขาว่าเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าอาจารย์มู่นั้นจะไม่สามารถกันยาได้โลกใบนี้นั้นไม่มีใครสามารถรู้ได้จนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตาของตนเองเสี่ยวอวีที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าก็ได้งั้นเรามาดูเม็ดยาที่มู่หยุนกันกันดีกว่า ว่ามันนั้นจะเสร็จสมบูรณ์แล้วหรือยังแม่นางเหมียวที่ได้ยินอย่างนั้นนางก็ได้เดินเพื่อที่จะไปพิสูจน์ความจริงนางก็ได้เปิดฝาหม้อกันยาออกแล้วเม็ดยาที่พระเอกนั้นกันก็ได้ลอยออกมาแล้วนางก็ได้รีบคว้าเม็ดยาทั้งสี่เอาไว้พร้อมกับดีใจแล้วพูดว่านี่มันคือยาแช่แข็งชีพจรจริงๆอย่างนั้นเหรอเสี่ยวอวีที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่ไอ้ขยะแบบนั้นจะสามารถกันยาได้สำเร็จได้ยังไงกันปู่ของแม่นางเหมียวก็ได้เดินเข้ามาพระเอกแล้วพูดว่าไม่ว่าจะเป็นขยะหรือไม่ก็ตามเราก็ต้องมาลองดูกันว่ายานั่นจะใช้ได้จริงหรือเปล่าก่อนที่จะตัดสินเจ้าล่ะคิดว่ายังไงอาจารย์มู่พระเอกก็ได้พูดว่าก็ได้งั้นพวกเรามาลองดูประสิทธิภาพของเม็ดยาพวกนี้กันถ้าลองดูแล้วยาของข้านั้นมีประสิทธิภาพจริงๆมันจะไม่เสียของเอาอย่างนั้นเหรอเสี่ยวอวีที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าอาจารย์มู่เจ้าไม่ต้องเป็นกังวลไปถ้ายาของเจ้ามีประสิทธิภาพจริงๆก็สามารถเอาไปประมูลในวันนี้ได้เพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ยาแช่แข็งชีพจรนี้ข้าจะให้ผู้ฝึกฝนในระดับการควบแน่นของหลอดเลือดดำขั้นที่หกได้เป็นคนลองทดสอบยาของเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่มาในงานประมูลนั้นเป็นพยานว่ายาของเจ้านั้นใช้ได้ผลจริงๆส่วนหินจิตวิญญาณที่ได้จากการประมูลนั้นจะกลายเป็นของเจ้าทั้งหมดไม่เพียงแค่นั้นยาที่เจ้าได้ให้ไปทดลองนั้นเสี่ยวอวีคนนี้จะเป็นคนจ่ายในราคาสามเท่าของการประมูลเองแต่ถ้ายาของเจ้านั้นไม่มีประสิทธิภาพใดๆแล้วเราก็ข้าก็จะไม่จ่ายให้เจ้าเลยสักบาทแม่นางเหมียวที่ได้ยินอย่างนั้นนางก็ได้พูดว่าถ้ายาของอาจารย์มู่นั้นใช้ไม่ได้ผลข้าจะไปที่เมืองเป่ยหยุนแล้วป่าวประกาศไปว่าข้านั้นคือขยะเสี่ยวอวีที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจแล้วพูดว่าข้าไม่อยากให้เจ้าต้องมาลำบากใจกับเรื่องแบบนี้เลยแม่นางเหมียวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้เดินมาจับแขนของพระเอกแล้วพากันเดินจากไปพร้อมกับบอกว่าแล้วเจอกันที่งานประมูลทั้งสองก็ได้เดินออกมาจากห้องกันยาในระหว่างที่เดินอยู่พระเอกก็ได้บอกกับแม่นางเหมียวว่านี่เจ้าเชื่อใจข้าถึงขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอจากนั้นแม่นางเหมียวก็ได้บอกกับพระเอกว่าอาจารย์มู่ท่านจะไม่ให้ข้าเชื่อใจท่านได้ยังไงกันเพราะว่าพวกเรานั้นได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันตั้งมากมายพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้เอามือลูบหัวนางแล้วพูดว่างั้นพวกเราก็มารอรับหินวิญญาณจำนวนมากได้เลยภาพก็ได้ตัดมาที่พวกพระเอกได้เดินมายังห้องประมูลจากนั้นก็ได้มีแม่นางคนหนึ่งอธิบายเกี่ยวกับของที่จะนำมาประมูลซึ่งก็ได้มียาแช่แข็งชีพจรของพระเอกที่จะได้นำขึ้นไปประมูลแม่นางคนนี้ก็ได้อธิบายเกี่ยวกับยาแล้วได้บอกว่าปู่ของแม่นางเหมียวนั้นไม่สามารถประเมินได้จึงอยากจะได้อาสาสักคนเพื่อมาทดลองยานี้และเป็นที่แน่นอนยาแช่แข็งชีพจรนี้เป็นยาที่พิเศษมากซึ่งจะทำให้คนที่ติดอยู่ขั้นที่หกทะลุไปยังขั้นที่เจ็ดได้ในเวลาต่อมาก็ได้มีชายคนหนึ่งอาสาที่จะขึ้นไปทดลองยาของพระเอกเขาก็มีชื่อว่าสีฮาวและเขาก็ได้เดินขึ้นไปบนเวทีพวกชาวบ้านที่อยู่รอบๆก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเขาว่าสีฮาวคนนี้นั้นเขาติดอยู่ในขั้นที่หกมานานห้าปีแล้วนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขากล้าจะลองเสี่ยงดูสีฮาวก็ได้ขึ้นมาบนเวทีแล้วพูดว่าข้านั้นติดอยู่ในขั้นที่หกมานานห้าปีแล้วแม้ว่ามันจะมีความหวังสักเล็กน้อยที่มันจะทำให้ข้านั้นสามารถทะลุไปยังขั้นเจ็ดได้ถึงตายข้าก็ยอมแม่นางคนนี้ที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้หยิบยาให้กับเขาในทันทีจากนั้นสีหาวก็ได้ทำการกินยาเข้าไป แล้วเขาก็ได้ลงไปนั่งเพื่อดูดซับผลของยาเม็ดนี้ พวกชาวบ้านที่มาประมูลก็ได้พูดกันว่าข้าว่ามันน่าจะเป็นยาปลอมนะ เพราะว่ามันไม่มีใครหน้าไหนกล้าที่จะมาทดลองยาที่ไม่ผ่านการประเมินหรอก ในเวลาต่อมาเสี่ยวอวีก็ได้พูดกับพระเอกว่าอาจารย์มู่ดูเหมือนว่ายาแช่แข็งชีพจรที่เจ้ากันนั้นมันจะไม่มีผลอะไรเลยนะข้าว่ายาเม็ดนี้นั้นมันน่าจะเสียแล้วนะเจ้าล่ะคิดว่าอย่างไง พระเอกก็ได้พูดว่าเสี่ยวอวีเจ้าไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอก ทันใดนั้นพวกชาวบ้านที่พากันยืนดูอยู่ก็ได้พากันแตกตื่น จู่ๆชีหาวก็ได้มีพลังเริ่มหลั่งไหลออกมา เสี่ยวอวีที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจและได้พูดว่า นั่นมันพลังงานจากภายในร่างกายที่กำลังถูกควบแน่น พวกชาวบ้านก็ต่างพากันตกใจและได้พูดว่า มันเป็นไปได้อย่างไรกัน ถ้าข้ารู้แบบนี้ข้าจะเป็นคนไปทดลองเป็นคนแรกเลย เสี่ยวอวีที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ตกใจมากขึ้นไปอีก จนในที่สุดซีหาวก็ได้ฝึกฝนสำเร็จและเขาก็ได้ลุกขึ้นมา แล้วได้พูดว่าข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่ายาเม็ดนี้นั้นจะสามารถทำให้ข้าทะลุไปยังขั้นที่เจ็ดได้ จากนั้นซีหาวก็ได้หัวเราะออกมาเสียงอย่างดังโดยความดีอกดีใจ จากนั้นแม่นางคนนี้ก็ได้ทำการขายของว่ายาแช่แข็งชีพจรนั้นสามารถใช้ได้จริงและเริ่มทำการประมูลเดี๋ยวนี้ แล้วนางก็ได้ตั้งราคาประมูลไปที่ หนึ่งพัน เหรียญจิตวิญญาณ พวกชาวบ้านที่ได้เห็นสรรพคุณของยาก็ต่างพากันแย่งที่จะประมูลมันไป ทันใดนั้นก็ได้มีผู้อาวุโสทั้งสองจากตระกูลมู่เสนอราคาประมูลไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน จิตวิญญาณ พวกชาวบ้านที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พากันพูดว่านั่นมันคนจากตระกูลมู่นี่นะ พวกเขาที่เป็นตระกูลใหญ่แถมมาประมูลในวันนี้ด้วย แบบนี้พวกเราจะสู้ราคาไหวได้ยังไงกัน ผู้อาวุโสจากตระกูลมู่ทั้งสองก็ได้ตกลงกันว่าจะนำยาเม็ดนี้ไปให้หลานชายของพวกเขา เพื่อที่จะให้พวกเขานั้นทะลุไปยังขั้นที่เจ็ดได้ทันใดนั้นก็ได้มีคนเสนอราคามาที่ สองหมื่น หินจิตวิญญาณ จนทำให้ผู้อาวุโสคนนี้ถึงกับต้องตกใจ พวกชาวบ้านที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดคุยกันว่าเสียงเมื่อกี้น่าจะเป็นเสียงจากตระกูลเตี่ยวแน่ข้าว่าการประมูลในครั้งนี้จะต้องดูเดือดอย่างแน่นอน จากนั้นผู้อาวุโสมู่หยางก็ได้เสนอราคาไปที่ ห้าหมื่น หินจิตวิญญาณ ชาวบ้านที่ได้ยินอย่างนั้นก็ต่างพากันซุบซิบว่าข้าสงสัยว่าผู้อาวุโสจากสองตระกูลนี้จะแข่งขันกันจริงๆสินะ แม่นางเหมียวที่ได้ยินว่าพวกเขานั้นเสนอราคาไปถึง ห้าหมื่น นางก็ได้ตกใจเป็นอย่างมาก แล้วนางก็ได้บอกกับเสี่ยวอวีว่าเสี่ยวอวีถ้าเจ้าจ่ายในราคาของสามเท่าแล้วแล้วก็ยาเม็ดนั้นก็มีราคาถึงแสนห้าหินจิตวิญญาณเลยนะ เจ้าจะมีปัญญาจ่ายพวกเราอย่างนั้นเหรอ พระเอกก็ได้บอกกับแม่นางเหมียวว่าข้าว่าเขาเป็นอาชญะของสำนักเสริงตัน ก็แค่หนึ่งแสนห้าหมื่นหินจิตวิญญาณแล้วแล้วก็เขาก็น่าจะมีปัญญาจ่ายอยู่แล้วละมั้ง พระเอกก็ได้หันมาถามเสี่ยวอวีว่าสำหรับเจ้าแล้วคงไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมล่ะ เสี่ยวอวีที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้นำของบางอย่างออกมา แล้วก็ได้เอามันให้กับพระเอก นั่นก็คือแหวนแห่งห้วงมิติที่เป็นของหายากและมีราคาสูงด้วย ข้างในก็จะมีหินจิตวิญญาณจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ก้อน แค่นี้คงน่าจะพอใจเจ้าแล้วล่ะสินะ พระเอกก็ได้หยิบแหวนมาสวมที่นิ้วแล้วพูดว่าข้าคิดไว้แล้วว่าเสี่ยวอวีคนนี้เป็นคนที่ดีที่สุดของสำนักเชิงตันแล้ว จากนั้นปู่ของแม่นางเหมียวก็ได้สั่งให้ลูกน้องยกหีบบางอย่างเดินเข้ามาหาพระเอก แม่นางเหมียวที่ได้เห็นอย่างนั้นนางก็ได้รีบวิ่งมาเปิดดู ข้างในก็เต็มไปด้วยหินจิตวิญญาณจำนวนมาก แม่นางเหมียวก็ได้หันมาบอกกับพระเอกว่าอาจารย์มู่ข้างในหีบนี้เต็มไปด้วยหินวิญญาณจำนวน ห้าหมื่น ก้อน แล้วนางก็ได้หันไปหาเสี่ยวอวีแล้วพูดว่า หินจิตวิญญาณที่พวกเราได้มานั้นมันซะมากเหลือเกินจนรู้สึกว่าน่าจะมีใครบางคนอิจฉาพวกเรานะพระเอกก็ได้เดินมาเก็บหีบเข้าไปอยู่ในแหวนแล้วเขาก็ได้พูดว่าดูเหมือนว่าแหวนแห่งห้วงมิตินี้จะใช้สะดวกมากเลยนะดีจริงๆที่ข้าได้มันมาแบบฟรีๆเสี่ยวอวีที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ทำท่าทางโกรธแค้นพระเอกเป็นอย่างมากจากนั้นพระเอกก็ได้หยิบยาออกมาจากแหวนหนึ่งเม็ดแล้วได้มอบมันให้ปู่ของแม่นางเหมียวเพื่อเป็นการขอบคุณที่เขานั้นให้ยืมห้องปรุงยาปู่ของแม่นางเหมียวก็รู้สึกดีใจที่พระเอกนั้นเป็นคนที่ดีมากๆเขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องมารับยาจากพระเอกแล้วนำไปเก็บเอาไว้แม่นางเหมียวก็รู้สึกตกใจและได้ถามกับพระเอกว่าอาจารย์มู่ยาเม็ดนั้นมีราคาถึง ห้าหมื่น หินจิตวิญญาณแต่ท่านยอมมอบมันให้กับท่านปู่เพื่อใช้เป็นของตอบแทนแบบฟรีๆเลยอย่างนั้นเหรอพระเอกก็ได้บอกกับแม่นางเหมียวว่าข้ามีธุระที่จะต้องไปทำงั้นข้าขอตัวก่อนนะพระเอกก็ได้หันหลังแล้วเดินจากไปโดยที่ไม่บอกเหตุผลอะไรกับนางเลยในระหว่างที่พระเอกกำลังเดินทางกลับก็ได้ไปเจอกับผู้อาวุโสทั้งสองผู้อาวุโสมู่หยางก็ถึงกับต้องตกใจที่ได้เห็นพระเอกนั้นยังไม่ตายพระเอกก็ได้เดินมาหาเขาแล้วพูดว่าท่านหมายความว่ายังไงที่ข้านั้นยังมีชีวิตอยู่ข้าก็อยู่ที่เมืองเป้ยหยุนตลอดเวลาจะให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นได้ยังไงกันจากนั้นก็ได้มีคนวิ่งมาหาผู้อาวุโสทั้งสองแล้วพูดว่าผู้อาวุโสทั้งสองเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วครับนายน้อยทั้งสองที่ได้ไปภูเขาเป้ยหยุนนั้นได้กลับมาพร้อมกับอาการบาดเจ็บสาหัสอย่างรุนแรงเส้นลมปราณของพวกเขานั้นได้ถูกทำลายและจะไม่สามารถฝึกฝนได้อีกผู้อาวุโสมู่หยางที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ตบหัวชายคนนี้ไปหนึ่งทีจนทำให้เขาต้องลงไปนอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถแล้วผู้อาวุโสก็ได้ถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ชายคนนี้ก็ได้คุกเข่าแล้วก็บอกความจริงผู้อาวุโสโม่หยางที่ได้รู้ความจริงก็ถึงกับต้องตกใจจนจะเป็นลมแล้วได้ถามกับพระเอกว่าโม่หยุนทำไมเจ้าถึงทำได้ขนาดนี้พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับต้องตกใจเพราะว่าเขานั้นอยู่ที่นี่ทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนเลยแล้วจะไปทำให้หลานชายของทั้งสองคนนี้พิการได้ยังไงกันผู้อาวุโสโม่หยางก็ได้ชี้หน้าพระเอกด้วยความโมโหแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วได้พากันเดินจากไปเพื่อที่จะไปดูอาการของหลานชายเขาที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้ยิ้มออกมาด้วยความดีใจจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ห้องปู่ของแม่นางเหมียวแล้วเขาก็ได้พูดว่าที่หลานได้พูดมาว่าอาจารย์ตงฟางนั้นถูกฆ่าและเส้นลมปราณของพี่น้องตระกูลมู่นั้นถูกทำลายแม่นางเหมียวก็ได้พูดว่าท่านปู่ข้าพูดให้ท่านฟังไปตั้งหลายรอบแล้วทำไมท่านถึงไม่เข้าใจสักทีปู่ของแม่นางเหมียวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้คิดในใจว่าข้าคิดว่ามู่หยุนคนนี้เป็นคนที่ไม่ธรรมดาจริงๆจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ทางออกของตระกูลเฉิงตันพระเอกที่ได้เดินออกมาก็ได้คิดอะไรบางอย่างในใจว่าศักยภาพของลูกศิษย์ที่ข้าสอนนั้นดูเหมือนว่าจะแตกต่างกันมากซึ่งนั่นอาจจะทำให้ข้านั้นโดนตำหนิเอาได้นอกจากแม่นางเหมียวแล้วก็ยังมีอีกไม่กี่คนที่มีศักยภาพพอๆกันจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ป่าแห่งหนึ่งซึ่งเล่าจือกำลังรังแกฉีหมิงอยู่เขาก็ได้พูดว่าอย่าคิดนะว่าอาจารย์ขยะของเจ้านั้นจะช่วยเจ้าได้ตลอดเวลาถึงแม้ว่าปรมาจารย์โม่จะให้ความสำคัญกับเขาแต่สถานะของเจ้าก็ยังไม่เปลี่ยนอยู่ดีฉีหมิงที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าเล่าจือเจ้าอย่ามารังแกข้าให้มากนักถึงแม้ว่าอาจารย์มู่จะเข้ามาช่วยข้าในตอนนั้นแต่พวกเรานั้นก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเลยนอกจากศิษย์กับอาจารย์เอกที่ได้เดินมาเห็นทั้งสองก็ถึงกับถอดใจ ที่ได้เห็นทั้งสองนั้นกำลังทะเลาะกันจนกลายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อในระหว่างนั้นเหล่าจือก็ได้พูดว่าอาจารย์มู่ที่เขาเคยเป็นขยะแต่ตอนนี้เขากลับมีชื่อเสียงเจ้าก็เข้าไปเลียเขาเพื่อที่ให้เขานั้นมาช่วยเจ้าและเมื่อเทียบกับอาจารย์ของข้าเตียวหยาตงแล้วอาจารย์มู่หยุนของเจ้าก็เปรียบเสมือนเด็กน้อยพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็รู้สึกทนไม่ไหวได้รวบรวมพลังไว้ที่กำปั้นแล้วได้ปล่อยพลังออกไปโจมตีเหล่าจือเข้าอย่างเต็มๆจนทำให้เขานั้นถึงกับต้องกระเด็นลงไปนอนกองกับพื้นพระเอกก็ได้เดินผ่านชีหมิงเพื่อไปหาเหล่าจือชีหมิงที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พยายามที่จะห้ามอาจารย์มู่หยุนเอาไว้เหล่าจือก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วเห็นอาจารย์มู่กำลังเดินเข้าไปหาเขาก็รู้สึกตกใจกลัวเป็นอย่างมากแล้วได้พยายามที่จะถอยหลังหนีออกไปให้ไกลจู่ๆก็ได้มีเสียงบอกให้พระเอกนั้นหยุดเพราะว่ามันจะมากเกินไปที่พระเอกนั้นไปทำร้ายลูกศิษย์เหล่าจือที่ได้เห็นอาจารย์เตี่ยวก็รู้สึกดีใจและเขาก็ได้รีบวิ่งไปหาอย่างรวดเร็วพระเอกก็ได้พูดว่าเจ้าพูดว่ามันมากเกินไปอย่างนั้นเหรอสำหรับเขาที่ทำให้ข้าและลูกศิษย์ของข้าต้องเดือดร้อนแค่นี้ก็ถือว่ามันยังน้อยไปจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองก็ได้เขม่นกันอย่างรุนแรงต่างฝ่ายก็ต่างปกป้องลูกศิษย์ของตนเองทันใดนั้นผู้อำนวยการลูกก็ได้เข้ามาห้ามทั้งสองแล้วพูดว่าพวกเจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่อย่างนั้นเหรออาจารย์เตี่ยวก็ได้คำนับผู้อำนวยการแล้วได้พูดว่าผู้อำนวยการลู่บังเอิญจริงๆที่ท่านผ่านมาพอดีข้าก็เลยมีเรื่องบางอย่างอยากจะบอกท่านข้าจำได้ว่ามีกฎของโรงเรียนแห่งนี้ที่จะไม่ให้อาจารย์ระดับต้นสอนติดต่อกันถึงสามปีถ้าเกินนั้นจะถูกไล่ออกจากการเป็นอาจารย์ผู้อำนวยการลู่ที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจจนพูดอะไรไม่ออกพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่ายังถือว่าไม่ผิดกฎของโรงเรียนซะหน่อยและข้าก็พร้อมที่จะทำการประเมินเพื่อเป็นอาจารย์ระดับกลางผู้อำนวยการลู่ที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่าอาจารย์มู่การประเมินนั้นมันเข้มงวดมากเลยนะแล้วเจ้าจะยอมทำการประเมินเพื่อเลื่อนเป็นอาจารย์ระดับกลางอย่างนั้นเหรอผู้อำนวยการลู่ที่ได้มองพระเอกดีๆก็ถึงกับตกใจแล้วก็ได้พูดว่านี่พลังของเจ้าทะลวงไปถึงระดับหกแล้วอย่างนั้นเหรอทำไมเจ้าถึงได้ทะลวงขั้นไปเร็วขนาดนี้จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่พระเอกที่กำลังจะทำการประเมินพวกลูกศิษย์ที่อยู่แถวนั้นก็ต่างพากันมาดูและได้พูดว่าข้าไม่คิดเลยว่าอาจารย์ขยะแบบนี้จะกล้ามาทำการประเมินได้ชีหมิงที่ได้เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกเสียใจและได้พูดว่าทั้งหมดมันเป็นความผิดของข้าเองถ้าไม่อย่างนั้นอาจารย์มู่ก็คงไม่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้จากนั้นผู้อำนวยการลูกก็ได้ประกาศเพื่อให้พระเอกนั้นเริ่มทำการทดสอบซึ่งด่านแรกจะเป็นการประเมินด้านความแข็งแกร่งการที่พระเอกนั้นจะเป็นอาจารย์ระดับกลางได้นั้นจะต้องมีพลังเทียบเท่ากับวัวจำนวนห้าสิบตัวหรือน้ำหนัก ห้าหมื่น ชั่งนั่นเองโดยการประเมินจะให้พระเอกนั้นทำการต่อยเครื่องวัดพลังเพื่อที่จะได้น้ำหนักเพื่อใช้ในการสร้างสัตว์อสูรแล้วทำการประลองแต่ถ้าชนะก็ถือว่าผ่านการประเมินพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้ทำการระเบิดพลังออกมาและได้รวบรวมพลังทั้งหมดเอาไว้ที่หมัดของเขาแล้วก็ได้ชกไปที่เครื่องวัดพลังด้วยความรุนแรงเครื่องวัดพลังก็ได้ทำการประเมินและมันก็ได้ไปหยุดอยู่ตรงชั้นที่เจ็ดซึ่งมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ชั่งนั่นเองชีหมิงที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจและได้พูดว่านี่หมัดของอาจารย์มู่มีน้ำหนักถึง เจ็ดหมื่น ชั่งเลยอย่างนั้นเหรอแบบนี้สัตว์อสูรก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะสิต่อมาเครื่องวัดพลังก็ได้มีแสงบางอย่างลอยออกมาและมันก็ได้กลายเป็นหมีสีแดงตัวอย่างใหญ่ และพร้อมที่จะทำการประลองกับพระเอกชีหมิงที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่านั่นมันหมีแยกแผ่นดินนี่นาซึ่งเป็นสัตว์อสูรระดับหกซึ่งการโจมตีและการป้องกันของมันนั้นอยู่ในระดับสูงจากนั้นผู้อำนวยการลูกก็ได้ประกาศที่จะทำการประเมินด่านที่สองนั่นก็คือการประเมินการต่อสู้หมีกับพระเอกนั้นทำการต่อสู้ถ้าชนะก็ถือว่าผ่านการประเมินด่านที่สองได้ทั้งสองก็ได้เตรียมตัวที่จะทำการต่อสู้พระเอกก็ได้ทำการท้าทายเจ้าหมีไปหนึ่งทีเจ้าหมีที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้โมโหมันก็ได้กระโดดเข้ามาโจมตีพระเอกด้วยความเร็วสูงพระเอกก็ไม่รอช้าได้กระโดดขึ้นไปโจมตีด้วยเหมือนกันสองก็ได้เข้าปะทะกันอย่างรุนแรงจนทำให้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่เกิดขึ้นถึงขนาดทำให้พระเอกนั้นต้องกระเด็นถอยหลังกลับมาเมื่อพระเอกตั้งสติได้แล้วเขาก็ได้เรียกให้เจ้าหมีนั้นเข้ามาโจมตีเจ้าหมีที่ได้เห็นอย่างนั้นมันก็ได้คำรามออกมาเสียงอย่างดังด้วยความโมโหแล้วมันก็ได้วิ่งเข้ามาโจมตีพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้ทำการวิ่งหนีเพื่อหลอกล่อให้เจ้าหมีนั้นตายใจแล้วอาศัยจังหวะกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วรวบรวมพลังและได้ปล่อยพลังออกไปโจมตีเจ้าหมีด้วยความเร็วสูงเจ้าหมีก็ได้โดนพลังของพระเอกโจมตีเข้าอย่างเต็มๆจนทำให้มันต้องกระเด็นลงมานอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถและในที่สุดพระเอกก็ได้กลายเป็นฝ่ายชนะเจ้าหมีไปอย่างง่ายดายผู้คนที่เข้ามาดูก็ต่างดีใจกับพระเอกแต่อาจารย์เตี่ยวที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ต่างตกใจต่อจากนั้นผู้อำนวยการลูกก็ได้ทำการประเมินด่านที่สามโดยการให้พระเอกนั้นเลือกลูกศิษย์สามคนเข้าไปอยู่ในทีมแล้วก็เลือกอาจารย์จากห้องอื่นให้เขาตั้งทีมเพื่อเข้ามาทำการประเมินโดยการประเมินนั้นจะทำการประเมินด้วยการกันยาถ้าทีมไหนสามารถกันได้สำเร็จก่อนจะถือว่าเป็นฝ่ายชนะพระเอกก็ได้เดินไปหาอาจารย์เตี่ยวแล้วพูดว่าข้าขอเลือกอาจารย์เตี่ยวเพราะว่าเขานั้นหาว่าข้าไม่เหมาะสมที่จะเป็นอาจารย์ของโรงเรียนแห่งนี้แล้วข้าจะทำให้เขารู้ว่าห้องเรียนของข้านั้นมีความแข็งแกร่งขนาดไหนอาจารย์เตี่ยวก็ได้หัวเราะแล้วพูดว่าเรื่องที่เจ้าพูดมามันก็น่าสนใจดีนี่ถ้าอย่างนั้นเราก็ค่อยมาทำการประลองกันในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ห้องเรียนของพระเอกซึ่งลูกศิษย์ทุกคนก็ต่างพากันก้มหน้าก้มตาเพื่อที่จะไม่ให้พระเอกนั้นเลือกพวกเขาเข้าร่วมทีมจากนั้นเจ้าหัวเขียวก็ได้พูดว่าอาจารย์มู่ท่านนี่ช่างกล้าหาญจริงๆกล้าที่จะเข้ารับการประเมินและยังต้องหาลูกทีมอีกถึงสามคนมีหนำซ้ำยังจะกล้าไปท้าทายกับอาจารย์เตี่ยวอีกพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อเสียงส่วนตัวของข้าเท่านั้นแต่มันยังเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงของห้องเรามากกว่าและชื่อเสียงของอาจารย์ฉินด้วยทันใดนั้นเจ้าหัวเขียวก็ได้พูดว่าในห้องเรียนของอาจารย์เตี่ยวนั้นได้มีอัจฉริยะที่ชื่อว่าเตี่ยวยาหยุนที่มาจากตระกูลเตี่ยวถึงแม้ว่าพวกเราจะส่งโม่ไห่อัจฉริยะจากห้องเรียนของเราเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ไม่ว่าห้องเรียนของพวกเราจะพยายามสักแค่ไหนก็ไม่อาจเอาชนะห้องเรียนของอาจารย์เตี่ยวได้พระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้คิดที่จะหาแผนรับมือในการแข่งขัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ